สวัสดีครับ แฟนๆ ช่อง Weapons History World ที่รักทุกท่าน วันนี้ผมผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธคู่ใจของคุณ จะพาไปดำดิ่งสู่โลกที่อลังการ และน่าทึ่งของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทะเลระดับโลก เคยสงสัยไหมครับ ว่ายักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลอย่างเรือบรรทุกเครื่องบินทำไมถึงสำคัญนัก และยิ่งถ้าเป็นเรือที่ชื่อว่า Shandong Type 00 ของจีนแล้วก็ โอ้โห มันไม่ใช่เรือรบธรรมดา แต่มันคือตำนานที่กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ ไม่ต้องรอนานครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุม ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา วิวัฒนาการเทคโนโลยีที่ไม่ธรรมดา ไปจนถึงอานุภาพที่แท้จริงของมัน ผมขอออกตัวก่อนเลยนะว่า ใครจะคิดว่าเรื่องราวของเรือรบหนักอึ้ง จะมีมุมที่ทำให้เราหัวเราะและคิดตามได้ขนาดนี้ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะการเดินทางครั้งนี้จะพาคุณไปพบกับความจริงที่น่าตกใจ อารมณ์ขัน และบทสรุปที่คุณจะไม่มีวันลืม นี่แหละครับ คือสุดยอดไฮไลท์ของคอนเทนต์วันนี้ที่เราจะมาพิสูจน์กันว่า เทคโนโลยีทางทหารมันก้าวหน้าไปไกลแค่ไหน เอาล่ะครับ ก่อนจะไปถึง Shandong เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลแสนไกล ยุคที่เรือรบยังเป็นแค่ไม้ ใช่แล้วครับ ตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ ที่เรือยังใช้ใบและพาย พัฒนาการของเรือรบก็เริ่มต้นขึ้น เรือเหล่านี้ไม่ได้แค่ใช้ขนส่งคน แต่คือเครื่องมือในการขยายอำนาจและอิทธิพลจำได้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งผมเคยไปเที่ยวอียิปต์แล้วดันไปปีนพีระมิด แล้วลื่นตกจากขั้นบันไดซะงั้น โชคดีที่ตกลงมาใส่ถุงฟางพอดี ไม่งั้นป่านนี้คงได้ไปเป็นมัมมี่รุ่นใหม่ซะแล้ว แต่นั่นแหละครับ ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆนำมาซึ่งบทเรียนอันยิ่งใหญ่ เหมือนกับเรือรบรุ่นแรก ๆ ที่ต้องผ่านการลองผิดลองถูกมากมายกว่าจะมาเป็นเรือที่แข็งแกร่งได้ ยุคกรีกและโรมันก็เช่นกัน พวกเขามี